สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Crypto News นะคะ วันนี้เรามีเรื่องร้อนๆในวงการคริปโตมาคุยกันค่ะ
ครับผม
เป็นเรื่องที่ Ripple เนี่ยปล่อยเหรียญ XRP ออกมาเยอะมากเลย แต่ว่ามันนอกตารางปกติค่ะ
อืม อันนี้น่าสนใจครับ
ใช่ค่ะ มันก็เลยเกิดคำถามเยอะแยะไปหมดเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะคะว่า จริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น แล้วมันมีความหมายยังไงกันแน่
ได้เลยครับ
เอาละค่ะ มาแกะเรื่องนี้กัน คือเหตุการณ์สำคัญเนี่ยมันเพิ่งเกิดช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองค่ะ Ripple เขาปลดล็อกเหรียญ XRP ออกมาจาก Escrow
ครับ
ตั้ง หนึ่งพัน ล้าน XRP นะคะ
หนึ่งพัน ล้านเลยเหรอครับ เยอะมาก
ใช่ค่ะ คิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ หนึ่งจุดหนึ่งแปด แสนล้านบาทเลยนะคะ
โห มูลค่ามหาศาลจริง ๆ ครับ
ประเด็นคือปกติเนี่ยการปลดล็อกแบบนี้เขาจะทำกันช่วงต้นเดือนเท่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ปกติจะมีกำหนดชัดเจน
แต่คราวนี้มาแบบเอ่อกลางเดือนเลยค่ะ ไม่ได้แจ้งล่วงหน้าด้วย
อืม ผิดปกติไปจากเดิม
แล้วก็มีการโอนก้อนใหญ่เลย ห้าร้อย ล้าน XRP ไปที่กระเป๋าเงินที่ไม่รู้ว่าเป็นของใคร
ครับ อันนี้น่าติดตาม
ส่วนอีก ห้าร้อย ล้าน XRP ก็มาจากกระเป๋าของ Ripple เองเลยค่ะ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นหลังจากที่เพิ่งจะล็อกเหรียญ เจ็ดร้อย ล้าน XRP กลับเข้า escrow ไปเมื่อวันที่ สอง สิงหานี้เองนะคะ
ครับผม สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือไอ้ความผิดจังหวะของการเคลื่อนไหวครั้งนี้นี่แหละครับ
ค่ะ
คือต้องเข้าใจก่อนว่าระบบ escrow ที่ Ripple ใช้มาตั้งแต่เอ่อปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย
ค่ะ
ตั้งแต่ สองพันสิบเจ็ด เป้าหมายหลักๆ เลยก็คือ สร้างความแน่นอนสร้างความน่าเชื่อถือให้ตลาดนะครับ
อ๋อ
ว่าเหรียญจะค่อยๆ ทยอยออกมาไม่ได้ท่วมตลาดทีเดียว
ค่ะ เข้าใจได้
การปลดล็อก หนึ่งพัน ล้าน XRP ช่วงต้นเดือนเนี่ย ตลาดรับรู้อยู่แล้ว เตรียมใจไว้แล้ว แต่พอมาปลดเพิ่มอีก
ค่ะ
หนึ่งพัน ล้านกลางเดือนเนี่ย แล้วยังส่งต่อไปกระเป๋าที่ไม่ระบุตัวตนอีก
ใช่ค่ะ
มันก็เลยเกิดความไม่แน่นอนขึ้นมาชวนให้สงสัยว่า เอ๊ะ ทำไปเพื่ออะไร
อืม
แล้วมันไม่ใช่ครั้งแรกด้วยนะครับ ถ้าจำกันได้ เดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบห้า ก็เคยมีเรื่องคล้ายๆกัน
อ๋อ เคยมีมาก่อนแล้ว
ครับ ที่ปลดล็อกซ้ำซ้อนจนคนในชุมชนก็งงๆกันไป
ค่ะ
การกระทำล่าสุดนี้มันเลยเหมือนตอกย้ำว่า Ripple เองอาจจะมองว่าเขามีความเอ่อแบบว่ายืดหยุ่นในการจัดการ escrow มากกว่าที่เราเคยเข้าใจกันครับ
ตรงนี้แหละค่ะที่มันน่าสนใจจริง ๆ เพราะว่าถึงแม้จะมีการปล่อยเหรียญล็อตใหญ่ออกมาขนาดนี้
ครับ
ซึ่งตามหลักแล้วราคามันน่าจะลงใช่ไหมคะ
ตามทฤษฎีก็ควรจะเป็นอย่างนั้นครับ
แต่พอไปดูราคา XRP เทียบกับสัปดาห์ก่อนหน้าเนี่ย ปรากฏว่ายังบวกอยู่ สิบหกเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
โอ้ บวก สิบหกเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เหมือนตลาดไม่ได้ตกใจอะไรมากมายเลย
อืม ปฏิกิริยาตลาดนี่น่าสนใจครับ อาจจะตีความได้หลายอย่างเหมือนกันนะ
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
ก็อาจจะสะท้อนว่าเออนักลงทุนยังเชื่อมั่นในตัว XRP อยู่ หรืออาจจะมองว่าเหรียญที่เพิ่งออกมาเนี่ย มันยังไม่ได้ถูกเอาไปเทขายในตลาดทันที
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่ายังไงก็ตามความเสี่ยงมันก็ยังมีอยู่ครับ คือถ้า Ripple หรือว่าเจ้าของกระเป๋านิรนามนั้นน่ะ
ค่ะ
เกิดตัดสินใจเทขายเหรียญก้อนนี้ออกมาจริง ๆ เนี่ย อันนี้อาจจะกดดันราคาได้พอสมควรเลยในระยะสั้น ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น มุมมองของนักวิเคราะห์เขาก็มีหลายทางครับ
ค่ะ
กลุ่มหนึ่งก็มองว่า เอ๊ะหรือว่านี่เป็นการเตรียมเหรียญ เตรียมสภาพคล่องไว้สำหรับดีลธุรกิจใหญ่ ๆ หรือเปล่า
ดีลธุรกิจ เช่นอะไรคะ
เช่นอาจจะขยายบริการ โอ ดี แอล หรือ On Demand Liquidity ไปโซนใหม่ ๆ หรืออาจจะมีพาร์ทเนอร์รายใหญ่เข้ามาที่ต้องใช้ XRP เยอะ ๆ อะไรแบบนั้นครับ
อืม ถ้าเป็นแบบนั้นก็อาจจะมองเป็นเรื่องดีได้
ครับ ก็อาจจะเป็นสัญญาณบวกต่อการเติบโตของ Ripple ในระยะยาวได้
แต่การทำนอกตารางแบบนี้มันไม่กระทบความน่าเชื่อถือที่ Ripple พยายามสร้างกับระบบ escrow หรอคะ ดูเหมือนมันจะขัดขัดๆกันอยู่นะคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ อันนี้แหละคือความกังวลของนักวิเคราะห์อีกกลุ่มหนึ่งเลย
อ๋อค่ะ
มันจะเปลี่ยนแนวทางจัดการ escrow หรือเปล่า
เปลี่ยนแนวทาง
ครับ จากเดิมที่มันค่อนข้างจะเอ่อตายตัวคาดการณ์ได้ง่าย
ค่ะ
ไปเป็นแบบที่มันยืดหยุ่นตามสถานการณ์มากขึ้น
อืม
ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริง ๆ เนี่ย มันก็จะกระทบความสามารถในการคาดการณ์ supply XRP ในอนาคตได้
ค่ะ
กระทบความเชื่อมั่นด้วย
ใช่ค่ะ
อาจจะกระทบความเชื่อมั่นของนักลงทุน ที่เขาให้ความสำคัญกับความโปร่งใส กฎเกณฑ์ที่ชัดเจน
ค่ะ
การต้องมาชั่งน้ำหนักระหว่างความยืดหยุ่นทางธุรกิจ กับความน่าเชื่อถือของระบบควบคุมเนี่ย อันนี้น่าติดตามมากครับ
แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไร สรุปสั้นๆก็คือ เราเห็น Ripple ปล่อย หนึ่งพัน ล้าน XRP ออกมานอกตาราง
ครับ
มีการโอนครึ่งหนึ่งไปกระเป๋านิรนาม
ครับ
ซึ่งก็ยังสงสัยกันอยู่ว่าเพื่ออะไร
ครับ ยังไม่ชัดเจน
แต่ที่น่าแปลกคือ ราคา XRP ยังค่อนข้างแข็งแกร่ง บวก สิบหกเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับสัปดาห์ก่อน
ใช่ครับ ตรงนี้น่าประหลาดใจ
ซึ่งอาจจะสะท้อนความเชื่อมั่น หรือว่าเขามองว่ายังไม่มีการเทขายออกมา เหตุผลจริง ๆ ก็ยังเดากันไป อาจจะเป็นเรื่องดีลใหญ่หรือการเปลี่ยนนโยบาย
ครับผม
และที่สำคัญคือ Ripple ก็ยังมี XRP ใน escrow สำรองไว้อีกเยอะมากเลยนะคะ ตั้ง สามสิบห้าจุดหก พันล้าน XRP
โอ้โห ยังมีอีกเยอะมากครับ เรื่องนี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาว่า การที่ Ripple เลือกที่จะแสดงความยืดหยุ่นในการจัดการ escrow แบบนี้
ค่ะ
ซึ่ง escrow เนี่ยมันเคยเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความแน่นอนความคาดการณ์ได้มาก่อน
ใช่ค่ะ
การทำแบบนี้มันจะส่งผลกระทบต่อความไว้วางใจความน่าเชื่อถือที่ตลาดมีต่อ Ripple ในระยะยาวหรือเปล่า
อืม
แล้วมันจะเปลี่ยนมุมมองของนักลงทุนเกี่ยวกับกลยุทธ์จริง ๆ ของ Ripple แล้วก็เรื่องความโปร่งใสในการทำงานของเขาไปในทิศทางไหน อันนี้คือสิ่งที่ต้องจับตาดูกันต่อไปยาวๆเลยครับ
น่าติดตามมากจริง ๆ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องจบเรื่องนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าหากว่าชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Crypto News ของเราไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็บทวิเคราะห์ดีๆ แบบนี้อีกค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ